เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ Teneth รุ่นใหม่ ไดคัตได้ในตัวพร้อมตัด มาแล้วครับ เครื่องตัดสติ๊กเกอร์เหมาะสำหรับงานตัดไดคัต งานป้ายโลโก้เฟกติดเสื้อและอื่นๆอีกมากมาย โดดเด่นเรื่องความแม่นยำตัดไวแรงกดสูงใช้งานได้ทั้งเบาและหนัก เครื่องตัดที่มีมืออาชีพเขาเลือกใช้เท่านั้น เครื่องตัด Teneth ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในและต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ด้วยคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพและฟังก์ชันที่ง่ายกว่าเครื่องตัดค่ายอื่นๆ ถึงเวลาของ Teneth ที่ยังคงเก็บประสิทธิภาพของรุ่นก่อนๆไว้อย่างครบถ้วน และได้เพิ่มประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตัดเร็วแม่นยำใช้งานง่าย ระบบอ่าน mark เซนเซอร์ 8.0 สำหรับการพิมพ์และการตัดที่รวดเร็วและแม่นยำสูง ฟังก์ชัน Data Barcode สำหรับการผลิตสูงสุด ง่ายตัดได้อย่างต่อเนื่อง การเชื่อมต่อ USB thumb drive แบบใหม่ที่ใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ดีไซน์สวยทันสมัยแข็งแรงทนทาน ตัดได้หลากหลายวัสดุ สั่งตัดและไดคัตได้จาก USB ไม่ต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา และเครื่องตัดก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งที่เดียวกันเสมอไปแล้ว ยกย้ายง่ายสะดวก และยังมีพอร์ตแลนแชร์เครื่องตัดใช้งานได้หลากหลายเครื่องอีกด้วย Teneth ขึ้นชื่อเรื่องการตัดเร็วอยู่แล้ว Teneth สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปได้อีก สุดๆไปเลยครับ เครื่องตัดราคาเท่านี้ มั่นใจผลิตงานคุณภาพและรวดเร็วอย่างแน่นอน ความเร็วในการตัดสูงสุดของเครื่องตัด Teneth มีความเร็วสูงสุดถึง 1,000 มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งถือได้ว่าพัฒนาความเร็วเพิ่มขึ้นถึง 10% เครื่องตัด Teneth แรงกดสูงสุด 1,000 มิลลิเมตร ตัดกระดาษหนาได้ถึง 0.5 มิลลิเมตร หรือตัดกระดาษ 250 ถึง 300 กรัมได้อย่างสบาย สามารถตัดกล่องกระดาษ pop-up ได้อย่างสบาย Teneth ตัดขนาดตัวหนังสือขั้นต่ำได้ถึง 5 มิล หรืออาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของกระดาษหรือสติ๊กเกอร์ เครื่องตัดเฟกเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ Teneth มากับหน้าจอ 3.7 นิ้ว แผงควบคุมที่ใช้งานง่าย เพียงไม่กี่ขั้นตอน และยังรองรับได้ถึง 2 ภาษาสำหรับการตั้งค่าต่างๆ เหมาะสำหรับแต่ละผู้ใช้โดยกำหนดเงื่อนไขการตัดวัสดุคนละอย่างที่แตกต่างกันไปทำให้สามารถเข้าใจและใช้งาน Teneth ได้อย่างง่ายดาย Teneth ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ตัดได้ทั้งวัน ตัดโลโก้ฉลากสินค้าได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ ARMS 8.0 ปรับระบบเซ็นเซอร์ใหม่ที่แม่นยำขึ้น และมีความเสถียรภาพมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้คุณมั่นใจกับทุกๆงานที่คุณจะตัด หรือไดคัต ว่างานจะออกมามีคุณภาพได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ซอฟต์แวร์ SignMaster 12 ปลั๊กอินสำหรับสั่งตัดจะออกจากโปรแกรม Illustrator ทุกเวอร์ชัน CorelDRAW ทุกเวอร์ชันได้อย่างง่ายดาย รองรับ Windows 7 8 10 ทุก Windows ทำหน้าที่ส่งไฟล์งานที่เราสร้างหรือออกแบบจาก AI หรือ CorelDRAW ไปยังเครื่องตัด Teneth ได้อย่างง่ายดาย และยังช่วยปรับแต่งตั้งค่างานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องตัด Teneth ที่พัฒนาขึ้นเยี่ยมกว่าเดิม โดยมีแรงกดและความเร็วในการตัดมากขึ้น พิเศษกับชุดใบมีดใหม่ ช่วยเพิ่มการตัดกับวัสดุที่มากขึ้น สั่งเครื่องตัดสติ๊กเกอร์จากเราดีกว่าที่อื่นอย่างไร เราเป็นตัวแทนระหว่างประเทศโดยตรงจากโรงงานที่จีน มีความเชี่ยวชาญจริง มีอะไหล่ครบทุกชิ้นส่วน พร้อมการรับประกันจริง ส่งฟรีถึงบ้าน ราคาสมเหตุสมผลไม่แพง แต่ได้รับประกันเต็มรูปแบบ เราเปิดการดำเนินธุรกิจมากกว่า 20 ปี เชื่อถือได้ 100% อบรมโดยช่างผู้ชำนาญการอย่างแท้จริง ไม่ทอดทิ้งลูกค้า เอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด สอบถามการใช้แก้ปัญหาตลอดอายุการใช้งาน ตลอดชีพฟรี มีปัญหาภายใน 7 วันเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ มีคู่มือวิดีโอการสอนให้ มีเจ้าหน้าที่รีโมทไปแก้ปัญหาให้คุณถึงคอมที่หน้าบ้านคุณเหมือนไปนั่งอยู่ที่หน้าคอมคุณเลย ราคาดีได้ของแท้แน่นอน ไม่มั่วไม่หลอกลวง มีโปรแกรมลิขสิทธิ์ให้ฟรี อบรมตัวต่อตัวถามได้จนพอใจ อบรมออนไลน์ก็ง่ายจนคุณคาดไม่ถึง original เจ้าแรกในประเทศไทย สอนประยุกต์การใช้งานให้คุณใช้ได้หลากหลายขึ้น